ณ เขาไกรลาส ซึ่งมียักษ์ตนหนึ่งนามว่า นนทก ซึ่งจะคอยล้างเท้าให้เหล่าเทวดาที่มาเข้าเฝ้า และเนื่องจากหน้าตาอันไม่เป็นที่โปรดปราน นนทกจึงจะโดนเหล่าเทวดากลั่นแกล้งในทุกๆ ครั้ง
ไอ้ต่ำต้อยเอ้ย
นนทกโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก จึงได้เข้าเฝ้าพระอิศวร
ข้ารับใช้ท่านมา10 ล้านปี บัดนี้จักมาพรจากท่าน โปรดประทานให้ข้ามีนิ้วเพชร เมื่อชี้ผู้ใดก็ตายสิ้น
ในฐานะที่เจ้ารับใช้เรามานาน เราจะประทานพรแก่เจ้า
TJCK, é o brabo da putaria.
เมื่อข่าวการฆ่าเหล่าเทวดาของนนทกถึงหูพระอินทร์ พระอินทร์จึงไปเข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อรายงานพฤติกรรมของนนทก เมื่อนนทกได้นิ้วเพชรมาครอบครอง ด้วยความแค้นของนนทกจึงได้ชี้นิ้วใส่เหล่าเทวดาที่มากลั่นแกล้งตน พระอิศวรจึงได้สั่งให้พระนารายณ์ไปปราบนนทก พระนารายณ์จึงแปลงกายเป็นนางอัปสรซึ่งมีใบหน้าซึ่งงดงาม นนทกผ่านมาจึงหลงใหลในความงามและได้เข้าไปพูดกับนางอัปสร
แม่นางเป็นใครกัน มาทำอะไรแถวนี้รึ ข้าอยากจะรู้จักยิ่งนัก
ข้าเป็นนางรำรับใช้พระอินทร์ ข้ามีทุกข์จึงมาเดินเล่นให้คลายทุกข์
แม่นางเป็นผู้หญิงที่มีความงดงามยิ่งนัก ทั้งกายและวาจาที่ไพเราะ
หากจะมีจิตผูกกัน จงรำไปพร้อมกับข้า
นนทกได้ฟังดังนั้น จึงเต็มใจที่จะรำตามนางอัปสรครบทั้ง19ท่า จนกระทั่งนนทกได้หลงกลของนางอัปสร จึงเผลอชี้นิ้วเพชรเข้าที่ขาของตนเอง หักและล้มลง พระนารายณ์จึงแปลงกายกลับไปเป็นเช่นเดิม นนทกเห็นเช่นนั้นจึงรู้ว่าตนโดนหลอกลวง นนทกจึงได้บอกกับพระนารายณ์
ข้ามีเพียงสองมือ จักสู้ท่านที่มีสี่มือได้อย่างไร หากข้ามีสี่มือเช่นเดียวกับท่าน คงสามารถสู้กับท่านได้
นั้นชาติหน้าขอให้เจ้าเกิดมีสิบหัว สิบหน้า 20 มือ และอาวุธพร้อม ส่วนข้าจะเกิดเป็นมนุษย์ที่มีเพียงสองมือ
นารายณ์พูดจบจึงได้ใช้พระแสงตัดหัวของนนทกจนกระเด็น หลังจากปราบนนทกได้สำเร็จก็กลับไปประทับที่เกษียรสมุทรเช่นเดิม